ไหนพาไปไหน พาไปลงทุ่งไหน
เดี๋ยวสาวสกอยซิ่ง
ไอ้หนูนั่งคันนี้โอ้โหตายละ
นี่ได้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 ทำเครื่องกำเนิดไล่ยุงไปแล้ว
อย่าเมื่อกี้ควันขโมงเลย
ตัวว่า
วัวจะหนีเอา
ล้มเหรอ
ป้านอมขับตามใช่ไหมเหรอขับก่อน ไหนสาวสกอยใส่ลมเลย ไหนสาวสกอยสัมภาษณ์หน่อยสิกลัวทำประกันยัง <laughs> ไอ้เดี๋ยวทำไมรถหนูเลื่อนพนอมขับดีๆนะหนูหนูนั่งด้วยนะเนี่ยเอา เดี๋ยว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 อีกคนด้านหลังเนี่ยหัวทิ่มมาก่อนเลย อ้าวอ้าวเขายังตามไม่ทันเลย
ไปแล้ว
ไอ้ไอ้คนด้านหลังเดี๋ยวกระเด้งโอ้ โอ้ ลงก่อนเลย เฮ้ยน้ำมันหกอะน้ำมันหกเร็ว